สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ pick a card นะคะของช่อง Timmy Infinity นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะว่า เคยเคยอย่างนี้เคย เคยดูเล่น pick a card นี้แหละ แล้วก็มันมีประเด็นว่าลูกค้าเขาถามว่าเนื้อคู่เขาอยู่ที่ไหน วันนี้ก็เลยได้ได้โอกาสนะคะว่าเรามาลองทำ pick a card ดูในหัวข้อเนื้อคู่ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งเราจะมีสามกองคือกองที่หนึ่งสีม่วง กองที่สองสีแดง กองที่สามสีเขียว ซึ่งก่อนที่จะเลือกนะคะ ขอให้ใช้พลังจิตในการสื่อนะคะ ว่ากองไหนที่มันดึงดูดจิตคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่หลังเสียงกระดิ่งเลยนะคะเราจะเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ ก็คือสีม่วง มาดูพลังงานของคุณกัน พลังงานของคุณเนี่ย คุณเป็นคนค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่า เป็นคนรักสันโดษ เป็นคนเขาเรียกเป็นคนที่ที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นคนหัวไวเป็นคน เป็นคนตรงนะ แต่ว่าเป็นคนหัวไว แล้วก็เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนเฮฮาร่าเริงเพื่อนรักนะคะ แต่อีกด้านมุมหนึ่งคุณก็เป็นคนรักสันโดษเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนจริงจังบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเหมือนกับ ถ้าถามว่าชีวิตตอนนี้มันเป็นชีวิตที่ดีๆไหมก็ก็ดีๆนะ คุณก็น่าจะมีมีใครอยู่ บางคนอาจจะมีใครอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะรอคอยความรักเก่าที่ที่มันยังไม่กลับมา หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ว่านิ่งๆนะคะ นิ่งๆ เพื่อที่จะเขาเรียกรอคอยนะ อาจจะเป็นช่วงที่นิ่งที่ยังไม่มีใครนะคะ แล้วมาดังมาดูพลังงานของเขากัน เขาเป็นคนแบบไหนนะคะเขาก็ถ้าถามว่าตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างเฟลไหมคงเฟลนะ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าดวงเขาไม่ค่อยนิ่ง เนื่องจากงานมีปัญหานะคะ การงานมีปัญหาสถานที่ทำงานนะคะ มีปัญหา มีการโยกย้าย มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย ทำให้จิตใจเขาค่อนข้างเฟล เพราะฉะนั้นคือเขาอยู่ในช่วงที่พักฟื้น พลังกายพลังใจเขาก็ถดถอยไปเหมือนกัน แม้กระทั่งการเงินนะคะ การคิดอ่านของเขาเนี่ยก็คือยังยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงอะคะ สถานการณ์ตอนนี้เขาค่อนข้างดิ้นรนต่อสู้นะ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะภายนอกสภาวะภายใน เขาอาจ มันเหมือนกับว่า อันนี้ปัญหาของเขานะ แต่ปัญหาของคุณทั้งสองคนคือคุณทั้งสองคนน่ะเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่จิตใจยังไม่ค่อยนิ่ง เหมือนกำลังแก้ปัญหา เรื่อง ภายนอกและเรื่องภายในใจ เหมือนกับว่าคือข้อดีคือคุณก็ยังยังเขาเรียกว่าก็ยังเก็บงำความรู้สึกยังยังมีอารมณ์ของการหึงหวงอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้เหตุการณ์มันจะไม่นิ่งทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ต้องพึ่งพระพึ่งเจ้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพึ่งผู้ใหญ่ช่วยเหลือประมาณนี้นะคะ ในวันนี้คุณยังไม่ค่อยนิ่งนะ มันกับว่ายังตัดสินใจไม่ได้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอารมณ์ของการ ยังไม่ตัดสินใจสักเท่าไหร่ คือยังมีความสุขกับชีวิตช่วงเนี้ยมันความสุขความสมหวังการรักรักเลิกเลิกกันตกลงกันไม่ได้การไม่แน่ใจนะคะ บางครั้งมันก็ไม่ได้นำพาให้ชีวิตเราแบบมีความสุขสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนกับ คุณก็ชิลแล้วแหละ แต่ถ้าชิลแล้วก็ไม่ต้องดิ้นรนก็ได้นะคะ คือถ้ามีความสุขอยู่แบบนี้ก็ก็ลองอยู่ไปก่อน แล้วก็ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะมีใครหรือใครจริงจังกับคุณจริงๆ คุณก็ค่อยตัดสินใจตอนนั้นก็ได้เนาะ แล้วคราวนี้เรามาดูนะคะสำหรับกองที่หนึ่งไพ่เขาอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่เขาอยากบอกว่า กำลังกายกำลังใจนะ การลงทุนนะคะ ทุกสิ่งอย่างวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ผลหรอก ความกระตือรือร้นในวันนี้นะคะ มันอาจจะยัง มันอาจจะยังเขาเรียกยัง ยังติดขัดอยู่ประมาณนี้เนาะ มันเหมือนกับว่ากองที่หนึ่งนี้ชีวิตไม่ค่อยดีเลย มีแต่เรื่องปัญหาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนลักษณะแบบไหนเนี่ย น่าจะเป็นคนอาจจะเป็นคนผิวท้วมๆนะคะ จะเจอเขาก็น่าจะมาจากที่ทำงาน อาจจะเป็นที่ทำงานที่เล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่มาก หรือเป็นเป็นผู้ชายที่แบบตำแหน่งไม่ได้ใหญ่มาก เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะ อยากรู้จักเราอ่ะ อยากจะทำความรู้จักเรานะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยู่ในช่วงที่เรามึนอึน เป็นช่วงที่เรากำลังกำลังไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอาจจะมองเขาไม่เห็น แต่วันนี้คุณน่าจะมองเห็นแล้วนะว่าถ้าคุณจะหาความรักของคุณที่เขาตั้งใจจะชอบคุณจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ในที่ทำงานเนาะ นะคะ ก็สรุปนะคะก็ สำหรับกองที่หนึ่งนะ การที่จะเจอเนื้อคู่หรือคนที่เข้าเข้าข่ายว่าเขาจะสนใจจริงๆของคุณก็คือ อยู่ในที่ทำงานมากกว่านะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกัน กองที่สองก็คือสีแดงนะคะ พลังงานของคุณกองสีแดงนะคะ เป็นพลังงานของความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางแย่ลง คือค่อนข้างจะรู้สึกเครียด คือเนื่องจากเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการที่คุณจะเจอเนื้อคู่ได้น่าจะเป็น คือสำหรับชาวไทยอาจจะดูเป็นคนซีเรียสอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเจอเนื้อคู่ คู่ของคุณน่าจะเป็นชาวต่างชาติจะดีกว่านะคะ ถ้าจะมองก็คือขอให้มองชาวต่างชาติน่าจะโอเคที่สุด อาจจะเป็นคู่ เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าอยู่กินด้วยกันแบบ ยาวนานไปถึงแก่เฒ่าประมาณนี้นะคะ มาดูพลังงานของเขากัน เขาก็ชีวิตจะค่อนข้างสับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ คือค่อนข้างยุ่งยุ่งเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เป็นคนเขาเรียก เอ่อ คือถ้าเขามีความรักเขาก็ไม่เปิดเผยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสองคนตอนนี้คบกันเขาก็อาจจะคุณสองคนคบกันก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยให้ คนอื่นเขาทราบนะคะ คืออาจจะรักกันเงียบๆดูใจกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นคนที่เดินทางมาจากแดนไกล เพราะฉะนั้น โชคชะตาอาจจะนำพาให้มารู้จักกันนะคะ ก็จริงๆเขาเป็นคนชอบศิลปะนะ เป็นคนชอบศิลปะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนนิสัยดี พื้นเพเป็นคนนิสัยดี แล้วก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์รอบด้านเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เหมือนกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ค่อนข้างไปได้ด้วยดี แต่ถ้าในด้านความรักก็เป็นความรักที่อาจจะเกิดขึ้นในที่ทำงาน เราอาจจะพบกันที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างก็ไม่แน่ใจ ต่างคนต่างก็กลัวใจ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ แต่ในอนาคตมันจะไปในทางรูปแบบที่โอเคเลยแหละว่าคุณคงเริ่มจะรู้แล้วแหละว่าคุณชอบเขาจริงๆ แล้วเขาก็ชอบคุณ แล้วเราก็คงเริ่มมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ สรุปเหตุการณ์ ความกังวลนะคะ ความรักที่ไม่เปิดเผยที่ยังปิดบังอยู่ พลังงานความสร้างสรรค์นะคะ ก็เป็นอะไรที่บางครั้งอาจจะรู้สึกเครียดเบาๆนะคะ เครียดอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อาจจะต้อง พึ่งพาพลังใจที่เข้มแข็งอ่ะ มันจะนำพามาซึ่งความสุขได้ สำหรับกองที่สองนะ ก็อย่าไปกังวลอย่าไปเครียดนะคะ แล้วก็ตัดกังวลเรื่องนั้นไป ส่วนความรักที่มันยังไม่เปิดเผย ความรักที่ ที่เราจะต้องต่อสู้ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ก็น่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน การเอาชนะนะคะ มันก็จะนำพามาซึ่งความสุขความสมบูรณ์อะความมั่นคงในชีวิต บางครั้งการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การเปลี่ยนบ้าน การซ่อมแซม การย้ายที่อยู่ก็อาจจะนำพามาซึ่ง ชีวิตคู่ที่คุณมั่นคงแข็งแรงได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้ทุกสิ่งอย่างมันจะผ่านมาซึ่งความ ไม่เข้าใจ การเข้าอกเข้าใจ การปรับความเข้าใจนะคะ มันก็จะนำพามาซึ่ง ความรักที่ดีที่สุดอะถึงแม้ระหว่างทางคู่ของคุณก็อาจจะยังไม่เปิดเผยซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืออาจจะมาจากความไม่พร้อม การเปลี่ยนแปลงสถานที่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา การไม่แน่ใจ ทุกสิ่งอย่างก็จะนำพามาซึ่งผลสรุปสุดท้ายก็คือคุณทั้งสองคนยังไงก็น่าจะได้รักกันและเป็นคู่กันนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ของที่สองก็คือน่าจะเป็นชาวต่างชาติ และถ้าจะถ้าให้ได้ดีก็น่าจะมาเจอกันในที่ทำงานนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะคะ แล้วก็มา คบหาดูใจกันและพูดคุยกัน หรือไม่ก็คุณอาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้และพบปะพูดคุยจากสาเหตุเรื่องงานนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่ากล่องที่สามเป็นยังไง กองที่สามนะคะก็คือสีเขียว พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณก็เป็นพลังงานของความ อยู่กับตัวเองนะคะ เงียบๆ หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็ อยู่กันเงียบๆแบบไม่ได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราว คือยังไม่ได้ตบไม่ได้แต่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อะไรใดๆเนี่ยก็คือมันก็เป็นเป็นเรื่องของ ของโชคชะตาที่นำพามานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณพลังงานของคุณคนนี้คงเป็นพลังงานของ การอยู่อย่างสุขสงบมากกว่านะคะ การอยู่แบบเงียบๆอาจจะไม่ได้ มีชีวิตที่วุ่นวายอะไร แต่ข้างในใจอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดค่อนข้างกังวลเรื่องแบบนี้ คือเป็นคนกังวลไปก่อนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูพลังงานของเขากัน ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไง เขาอาจจะเป็นคนที่ เดินทางมาจากต่างจังหวัด นะคะ อาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายที่อายุยังไม่เยอะ เป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่ากระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ขยันขันแข็งในการทำงาน พยายามมองภาพของอนาคตเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในวันนี้เขาเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคและมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีนะ เพียงแต่ว่าในใจอ่ะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรในใจอยู่ที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้เราทราบนะคะ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเค มันเหมือนกับว่าความรักของคุณตอนนี้ มันยังแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ โชคชะตาอาจจะนำพาให้มารู้จักกัน แล้วก็เรียนรู้กัน เพียงแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะยังไม่ถึงช่วงพีคก็ได้ คือต่างคนยังยังรักษาท่าทีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือกันไป ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการงาน ในเรื่อง เรื่อง ทั่วไปประมาณนี้อาจจะเป็นเรื่องเงินด้วยช่วยเหลือเรื่องงานนะคะ คุณก็อาจจะ มาเห็นอกเห็นใจกันก็ได้เนาะนะคู่ของคุณน่าจะเป็นคนนี้นะว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกเป็นคนที่ตำแหน่งไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามีหน้าที่การงานที่อาจเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือเขาหรือเขามาช่วยเหลือคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เห็นอกเห็นใจกันก็ได้ ในวันนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าการอยู่คนเดียวการ เอ่อ เขาเรียกว่า เหมือนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องลงเรียนคอร์สนะคะ การลงทุนลงแรงการเริ่มต้นใหม่ การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ มัน มันได้เริ่มต้นแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ ไม่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ทันใจคุณว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใจเย็นก็แล้วกันเนาะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรแล้วก็ ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งซีเรียสกับมันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่อยากบอกว่าความสำเร็จ ความเต็มอิ่มในชีวิตอะ คือบางครั้งคุณก็ต้องระแวดระวังไว้จะดีที่สุด มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะ ชีวิตยังไม่ได้ก้าวไปไหนมากมายนะคะ เก็บงำ เก็บการเก็บงาม การหวงแหนความรู้สึกก็ ก็ไม่ค่อยดี การไม่เปิดเผยความรักก็ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าในกองที่สามนะคะ กองสีเขียวเนี่ยความรักของคุณเป็นยังไง ความรักของคุณบางครั้งก็อาจจะเป็นความรักที่ อาจจะรักกันอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยให้สังคมรู้นะคะ เป็นความรักที่พ่อแม่ก็รับทราบ เป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่ในภาวะนี้มันทำให้คุณน่ะ ตัวคุณน่ะ ค่อนข้างเครียดในความสัมพันธ์ คืออยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่น เพราะฉะนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายการนำนำมาซึ่ง ความสัมพันธ์ที่ดีงามเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องสู้ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ ที่เขาเรียกต่อสู้นิดนึงเนาะ แต่มันเหมือนกับว่าด้านการงานมันมาช่วยเหลือกัน มาเกื้อกูลกัน ก็เลยทำให้เห็นอกเห็นใจแล้วก็ อยู่ด้วยกันได้นะคะ วันนี้สั้นๆเนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็สรุปว่า กองที่สามก็น่าจะมาจาก การช่วยเหลือนะคะ ด้านการงาน ถ้าคนลักษณะที่เป็นผู้ชายที่ ไม่ได้อายุเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นคนผิวขาวๆนะคะ เขาคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่คุณช่วยเหลือเขา เขาก็ช่วยเหลือคุณในด้านการงานนะคะ ปรึกษาหารือกัน คุยงานกัน เพียงแต่ว่าก็ต้องอดทนแล้วก็จับมือไปด้วยกัน ก็จะพบความรักที่สุขสมบูรณ์นะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ